หลายวรรคหลายตอนนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้
ตามหาพี่ขุนโจร ก็ยังไม่เจอเลยทิ้งปาหนันใจร้ายใจดำ
โอ้โห โอ้โห
ตกใจเลย
ใจเลยครับ
ตกใจเลยคะ
มันมีใครกันละน้อง ละอ
โอ้โห
เอี่ยมสะอาด
หนูยังโสดอยู่
ที่ได้ที่นา
มองหน้าเขาสิ
สาตา น้องข้า ดูเขา เมื่อได้มองหน้า เย็น ที่นั้นต้องเห็นต้นงิ้วน้ำยาว ได้แต่มองความขาวเจ้าควันตา
หวาน
แต่ไม่กล้าจะมองนาน โอ้นี่มันบักแตงโม
เฮ้ย
โอ้นี่มันบักส้มโอ
เฮ้ย
โอ้นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ
เฮ้ ยเฮ้ย
โอ้จะมันนูอองตองแท้โอ้จะเป็นตะมันยกร่องแทนน้
ไม่ใช่
ชิคกี้เจ้าบุชิคกี้
อง
ไม่ใช่แตงโมค่ะเป็นส้มโอนี่ค่ะ
เจ้าอยู่
โอ้ด้วย
เป็นข่าวเทิงเยอะเทิงใหญ่ลูกมันได้ไปตึกใจเธอหนอ จะแต่ ชักก็ไม่บอก
ตายแล้ว
นึกว่าลูกคอ
อายเขาไหมเนี่ย
อายสิเนี่ย นึกว่าลูกคอไม่ต้องแล้ว
โอ้
คุยเลย
ตายแล้ว
โห
โอ้โหท้องขนาดนี้ยังจะ
ไม่ใช่ค่ะ
คุณ
จีบอีกเลย
ฉันเป็นแม่ค้าขายส้มโอค่ะ
โอ้ น่าสงสารนะครับเนี่ย
ขโมยส้มโอหรือขโมยขโมยส้มโอมาแน่ๆ
ดูที่จะไปหาหมอต้องเดินไปเองผัวทิ้งไปไหนล่ะครับเนี่ย
อ้าว ไม่ใช่
เอาละ
แหม
<laughs> จะไปไหนล่ะครับคุณผู้หญิง
คือว่าฉันกำลังรีบอยู่ค่ะตอนนี้กำลังรีบไปตามหาสามีค่ะ
ฮะ นี่มีผัวแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
ไม่น่าถาม
โอ้ยเป็นอะไรคะ
หัวใจล้มเหลว
ว้า แต่เสียงคุณเป็นอะไรอ่ะ
หัวใจล้มเหลว
แล้วทำไมเสียงหล่อจังเลยครับ
เขามีผัวแล้ว
แต่เสียงทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอ่ะเสียงเป็นอะไรอ่ะฮะเสียงคุณเป็นอะไรทำไม
เสียงเหมือนใครคุ้นๆ
ถามผมมา
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงขอโทษที่ผมต้องรบกวนเวลาพอดีว่า อยากจะทำความรู้จักสักหน่อยและคุณผู้หญิงมาคนเดียวด้วยผมก็เป็นห่วงคุณผู้
อืม
ค่ะ
หญิงมีผัวแล้ว
ใช่แล้วค่ะฉันกำลังรีบอยู่
ขอถามชื่อคุณผู้หญิงสักก่อนว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับคุณปาหนัน
ถาม
อ่า เออ
ไม่ถามถามชื่อ
แหม บังเอิญชื่อปาหนันพอดีเลยค่ะ
โอ้ชื่อปาหนันเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
แหมรูปก็งามนามก็เพราะว่าแต่ ผัวของคุณเนี่ยชื่อว่าอะไรครับนี่ผมเป็นคนกว้างขวางนะพ่อผมเป็นเบาหวานจะบอกให้รู้
อ้าว
โอ้
หายแล้วหายแล้ว
นึกว่ามี นึกว่าเป็นประหลัด เป็นเบาหวานก็เอามาอวด
คุณเป็นคนควบขวงหรอคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยฉันจะแนะนำผัวฉันให้รู้จักก็แล้วกันนะคะเผื่อคุณเนี่ยจะเคยได้ยินชื่อหรือว่าเคยเห็นที่ไหนบ้างนะคะ
บอกมาเลยครับผมเป็นคนกว้างขวางขวางหูขวางตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะผัวฉันเนี่ยให้นามว่าพี่ขุนโจร กิษณะค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
นี่เมียคุณโจกฤษณะเหรอ
ใช่แล้ว
ขนุน
ผัวฉัน
พระเจ้าค่ะ
อุ้มไปเลย
โอ้ <laughs> เดี๋ยวพารถมาไปได้ไหม
เอารถเคน
จับตัวเลยขนุน
เอาเคนมายกไปดีไหมคะ
เคนเคนก็ได้
ฉันจะบอกให้เธอรู้นะ
มาจับฉันเรื่องอะไรคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ฉันเป็นเจ้า
อย่านะคะ
เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้
ไม่ฉันไม่ไปอย่ามาจับฉันนะ
โอ้ยเดี๋ยวหลุด ให้มันดีๆเถอะนะ
ฉันกลัวโดนจับ
เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ขุนโจรกฤษณะผัวเธอขโมยทองในท้องพระคลังหลวงไป
ขโมยทองอุ้ย
ถ้าหากว่าเธอไม่อยากตาย
ไม่เกี่ยวกับฉันฉันไม่รู้เรื่องด้วย
เธอต้องให้ขุนโจรกฤษณะมามอบตัวเดี๋ยวนี้
ไป
ฉันไม่รู้เรื่องด้วย
จับไปเป็นตัวประกันเลยไป
ฉันไม่ไปฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอย่าอย่าจับตัวฉันไปอย่าฉุดฉัน
ไม่ไหวอ่ะ
ก็มีอยู่ข้างในอีกคนนึงจะไม่ไหวได้ไง
ดึงทั้งสองคนไม่ไหวไปเร็วๆ
อย่าพาฉันไป
เนี่ย
ช้า
ไปเร็วๆ
โอ้โห
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เดือนหน้าเล่นไม่ต้องเล่นแล้วนะ
เดินไม่ไหวแล้วแต่กินไม่หยุดเลย
<laughs>